อันแล้วมาหานี่มาจากโตมึงว่ะซะมึงฮิบสิว่าบ่นับมากูน่ะ3นับไปน่ะมา8มันก็ยังว่าเด้ซะ
หนึ่งเอากูนี่นะเฮ้ยนี่นะนี่นี่นี่
โอ้ยเป็นตารวยพี่น้องเอ้ยปุงดูกินข้าว3
นี่
4คนหนึ่งข้าวเครื่องติ๊บเบิดมื้อ
เจ้าบ่ได้มาไว้บ่แม่
สบายดีทุกคนยามเช้าพี่น้อง
โมเมนเขาเข้ามาตั้งแต่เช้าวานนี่แต่เพศวานนี่
ซุเพิ่นพากันลงโหดบักโม่น้อยฮะก็ขึ้นมา เก็บบักโม่น้อยขึ้นมาอีก อัน เจ้าของขี้หมูน่ะบักโม่น้อยก็บ่ได้กินถ้ากินบักโม่สุก บัดขี้หมูน่ะผัดไปเอาเท่าได้เถื่อเลย เฮ้ยมื้อนี้สิมีข่าวดีเด้อเฮ้ย มีข่าวดีมื้อนี้นะ
มือไหน
ก็บ่ฮู้คือการพังเบิ่งเฮ้ยแต่ว่าบอกเกริ่นๆไว้ว่าข่าวดีว่าซั่น
มาแต่ทางใดเนาะ
บ่แม่นพี่คนสวยคือเก่าบ่หรือจั่งใดพังเบิ่งเด้อพี่น้อง ข่าวดีว่าซั่น
แต่ไปได้ข่าวมาแต่ไสอีก
ข่าวดีกา
<laughs>
คือมาหูดีตาไว
ขอบอกขอบใจเด้อผู้มีตื่นมาไม่ให้ข่าวดีลูก
ตื่นมากัน หนึ่งขาวล้างถ้วยกวดใบม่วงกับไก่ทองพี่น้องไก่ทองลงมา ไปหายกะกะอยู่ในห้องผู้ประโจมลงมาเอาฮอนหายเศร้าปึ๊ด
สิบ่ให้นะได้ห้องอัดประตูมันไว้บ่ให้มันลงมานำ เอามันเข้าไปแล้วอัดประตูไว้
นะ นั่งหายสักอยู่ กูไปโจมลงมาเลยเอาฮอนหายแล้วมิดแล้วมาเก็บใบม่วงน้ำกูบัดนี้ <coughs> โอ้ยหิวฮอนหิวฮอนแกะให้อีกหน่อยนี่ ได้ฮอนหายสองก้อน
โอ้ยก็ได้ฮ้อนกับหัว
<laughs> ไปสอกเห็นฮอนในธงฮะ
สุดยอดแล้วขนาด
ฮอนอีร้อยเอามาแต่สมโพธิ
ว่านี่แหวหันปลาดาว
<coughs>
อันได้อมยิ้มสองอันเอามากับรับมานำทางเลยเห็นเฮียแม่เก็บแต่ทงเอามาให้ไอ้โนกิน
อันนี้มักโม่น้อยซองไห้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมันหอดบ่เป็นตะกิน
ปิดสุดท้ายแล้วนี่
มันกระดงกระดัน
ปิดสุดท้ายแล้วหมากหน่อยมัน
มันสิน้อยใช่มันสิสุกพอแห้งน่ะ
อันนี้ว่า เอ้าชมพู่ละสู้บานให้ตายเอาตัวนี้สุกปะจักสู้นี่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  ปาดมึงดูหากูว่าสุกนะลายมันแตกเลย ล่าสุดมักโม่น้อยซองไห้สุก ลายมันแตกนะกูว่าสุกเลยนะฮะ
โอ้ย
น่านสีชมพูเลย
อันมังโมน้อยอัน ไปสับนี่ชุกกี่ค่ายหมากในไรเฮ้ย
น่ะเด้นะมันออกอยากชมพูชมพูหน่อยหนึ่ง
บ่หมากละ500กีบ
หมากละ2 บาท
หมากละบาทก็ขายไปเลยนะ
<coughs>
10 หมาก็ได้ 10 บาทวะ
เจได้มัน เจดำสิก้อยกระป้อมให้น้องกับสูบดอกสัง
มันบ่ได้ขายเฮาขายมัน
ไปขอมักม่วงนะมันเฮือนสีเขียวได้มาหน่วยหนึ่งเขาว่าเอามาให้กินในเด้อก้อยกระป้อมเวอร์มึงเบิ่งเอาเด้อมึงผู้อยากนับเอา2 4 6 10กว่าโตพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีอะไรได้ปีนี่
น้องสลาว่าเอามาให้กินในเด้อก้อยกระป้อม กระป้อม10 กว่าโต
ว่าพื้นกระป้อมลายน่ะปีเมื่ออยู่บ้านน้อยปังน่ะเห็นบอกเอามาให้แม่ใหญ่มีแต่กระป้อมกา
แม่นอยู่
ลายอลีปีนั่นน่ะ
อันดอกสังอันอีเมซอนไปเอากับผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
ก็เอากับผัวน้อย
<laughs> ผัวผัด
ผัวผัดอันผัวผัดบ่จังได้เอาขึ้นไปผัดบ่ฮู้จ้าฮู้จ้าเอาแตะใบมันกินครึ่งจะตาย
ปิด
อันผู้เมียว่าเอาแนวใด ก็ได้ว่าเอาดอกผัดเอาใบบ่
แม่นอีเมซอนค่ะพี่น้องเอ้ยเหล่าพื้นนั่นเผาพื้นลูกสาวแล้วไปเอาดอกสังกับผัวผัวผัดไปเก็บเอาแต่ใบมัน <coughs> นี่เด้บักม่วงก็ได้ พี่ก้อยใส่กระป๋อม ส่วนนั้นดอกซังน่ะสิสุบใส่ปลาทูไปซื้ออยู่3ห้านจังได้พี่น้อง ไปซื้อปลาทูห้านสีเขียวก็บ่มีห้านใหญ่เขียวก็บ่มีโจนขึ้นห้านใหญ่พุ จังได้กิน
โอ้จงใช้สูบเบิดแต่คืนนี้ปลาทู
โพดอันนี้รอ
เขียวนี่
กูเปิดสูบบ่เมื่อคืน
นี่ก็พัดเรือเมื่อคืนนี่
กูคือเมื่อน่ะแม่บักเทนกำลังสิตก
ลูกสาวก็ปั้นล่ะกินแหละไปโรงเรียนแหละพี่น้อง มันไปแล้วซู หมู่มาแล้ว
มันไปแล้ว
มันไปก่อนหมู่ติ
มัน8 โมงแล้ว
ไปก็บ่ได้ผัก
เอาหมู่บ่ได้มาส่วนซะบ่
บ่มีแฟนมาชวนมันกู้นี่ว่าเขาหูโอเฮียนบ่ได้เขา
ต้องเขาสิไปอันเทบาน
กูนี่ว่าเขาหูโออ้าวพี่น้องล่าสุดถอขึ้นนำ
เอา อ้าวโรงเรียนบ่ได้ขามันคือไปซะ
มื้อนี้ก็วันคานเห็นเมื่อวานนี่เขาไปยันมันบ่พังหมู่เว้านะกูยันบ่ได้เข้าดอกโรงเรียนนะ
บ่ มันเองก็ว่ามันเขาจะไปเตะบ้านอยู่บ้านภูมิมื้อนี้นะ
นี่แหละ มันพาไปเห็นได้ซะ
เขาอยากบ่ได้เข้าอยู่แม่ดำเอ้ยมื้ออื่นนะ ไปเตะบ้านอยู่บ้านภูมิ
แต่พ่อจังบ่เห็นไผผ่านได้ซะพ่อหั่นแหละ ไปบ่สิพี่หลอกซะในโรงเรียน
มา
เราแซ่บเราเบิ่งเหมือนกันพี่น้องซุปดอกสัง อะไร มึงได้พักขึ้นมาแล้ว
บ่เลยเก็บใบผักบัวมาใส่
พอบ่ใกล้ลองเก็บใบผักบัวแน่ มาใส่ซุปดอกสังกับก้อยกระปอมเนี่ย
มื้อน่ะจับปลาผดว่าลงไปกิน
เตรียมจะซุปค่ะท่านผู้ชมอะไรเนี่ย กลาง ปลาทู3ตัว 10,000พะนะ 10,000 กีบพี่น้อง20 บาท สุปเสร็จแล้วพี่น้อง สุปแล้วแล้วอันนั้นหนึ่งหมักโม่กินกับก้อยกับปอมแล้วก็สุปดอกสัง โอ้
ดูกระโปรงมันก็ได้
คิดจังได้ว่าอีเวอร์อยากนำนี่วะ เวอร์เอ้ยมึงฟันหวานเลยแหละ นี่พี่น้องซุปดอกซางซีมือขาหน่อยเอง แต่แซ่บอยู่ได้ล่ะ
ปีหน้าปีหน้า
ไก่มึงอยู่กับไผ อยู่กับไผ เก็บมักดาในสายพ่อมึงนะ โอ้ยไพ่สอดตายซะเนาะ ไปอยู่ในสายไพ่นะ
ออกมาไหมลูก
มึงรู้ไปกุมเก็บมักซิดา ยามันทันละสุกมันสุกยังกิน เบิดไข่เอ้ยมันปิดกองลอกหลอนอยู่มักซิดากูนะ ไข่ มึงดูมันปิดมักซิดากูกองลอกหลอนอยู่มันทันสุกนะ พี่น้องมึงดู อย่าเก็บ ให้มันสุกอย่ากินลูก
เอามามาลูกเอามามาเนี่ยเอามา
ปิดกองไว้กองไว้สู พี่น้องมักซิดาใหญ่เฮานะ
เอาใจท้องเสือแล้วเอามาลูก
โผมันยังสิเก็บอยู่โผ สะพอนไปใส่โผมันยังสิกุมเก็บอยู่โผ เผาแล้วก็มาใส่แล้วก็ไปปิ้งพี่น้องปิ้งแล้วก็มาผัก ใส่มะม่วงแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว หมักพริกแป้งนัวปลาแดกโฮยแล้วก็จ้ำพี่น้องเอ้ย แล้วแซ่บ
บ่ใส่ใบผักบัวอยู่สุกนะ
ใส่ ผู้แกงหน่อไม้เจ๊ดำตั้งแต่มื้อน่ะก็ย่างน้อยหนึ่ง อันนี้อาหารแมวอาหารหมา มึงบ่สิกบ่ดำ
โอ้ฉันพูด
ไปปิด3 4 5หน่วยสุเอ้ย มันกำลังใส่ หมักหมามึงเอ้ย มึงสิกินได้บ่ล่ะบัดนี้ บ่ไก่ โอ้ย มีดเขาขี้เมียงบ่จ้าโอ้ พี่น้องก้อยกระป๋อม อีแม่เราลาบกระป๋อมเกี่ยวกระป๋อมนี่แต่เอาเคียงใหญ่
บอกให้ผักป่นผักป่นแต่ว่านี่ก็บอกผัก
รูปออกในเคียงนะเสียดายรูปออกในเคียงนะ
มีแต่กิบมัน
ผักโอ้ผักป่นนะว้ากา <laughs> เจ้าเขาเปิดคลิปอยู่มาหา
เอา
สัวกระป๋อมตกตาราง โอ้ยหมออันนี้
มากิน
ตกไปกับบ่ทัน
มันน้อยเท่าได้แห่งกระเต็ก
ผักตัวที่ใหญ่ๆ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
กระป้อมอืดปี
โอ้ขุบนะเอามาเพราะว่า
พี่เฮามาอยู่นะห้อยปังนะนะห้อยลายอันนี้รอเนาะ บ่เหี่ยวลงมาก็ได้ให้บ่เหี่ยวบักลาย
โอ้ย ปีแรกนี่นะมึงเขาป่ามาพีกนะพอมาไก่มันเมื่อเธอหนึ่งบ่
ปีนั้นลายอลี
มีช่องเถื่ออะไร
พี่น้องล่าสุดน้องสาวเจดำสิขึ้นมาพี่น้องเดือนมีนาวันที่28เดือนมีนา พี่น้องรอเบิ่งเด้อพี่น้องผู้ติดตามใหม่อาจสิบ่เห็นเนาะ ผู้เพิ่นเก่าๆเพิ่นสิเห็นอยู่ดอกในคลิปเฮาพี่น้อง ที่นั่งขึ้นมาในงานศพเฒ่าแม่เด้งานขึ้นมาเบิ่งเฒ่าแม่ว่าเฒ่าแม่ โซ่นะ พี่น้องสิเห็นอยู่เนาะแต่ว่า วังหันนี่สิบ่ทันจอยเนาะเนาะ นี่แฮงสิจอยแห้งแล้วเนี่ย
นี่ผัดบ่สำบายแน่
สิขึ้นมาเบิ่งหมอลำเรื่องว่าซั่น
ไว้พักผ่อนดอกมามืองานโลด
เออ
เนี่ย
ที่จะไปแอดเลยเตรียมงาน
มาก่อนหันบ่ได้บ่หรือแนวใด
ก็บอกแล้ว
เราบ่อยากมาหลายมือ ปลางัว
ว่าพื้นบ้านข้าวก็ให้ชามมื้อ
อ๋อ เฮ็ดบัตรขาวมาบ่
บัดเท้าก็ได้แต่3 มื้อ เราบ่อยากเห็นบัตรสปอร์ตมาเงินกับ
แม่น้องเทนว่า
เฮ้ยบัตรสปอร์ตก็บ่ได้แพงได
บ่ได้แพงกับเงินกับบ่จักจะไปซื้อของให้ลูกไปเฮ็ดบัตร2,000 กว่าบาทเลยผัดขาดไปซื้อของให้ลูกแหละ
แม่น้องเทนว่ามาน่ะคันเฮาอยากอยู่สิหามื้อน่ะก็ได้อยู่
ไปขอต่อนำเขาก็ได้ในสวรรค์นั่น
ไปขอต่อน้ำเขาอันอยู่ทางอัน
หากเราอยู่หลายมื้อบ่ได้อันบ่มีผู้เบิ่งงัว
อยู่ทางคลองน่ะ
อ๋
ถา
มื้อละ 50 บาทแม่น้องเทนว่า
อ
ต่อบัตรขาวน่ะ
เฮ้ยเตรียมหาเงินส่งเอื้อยตัวเด้อ
แล้ว สิมาสองคนมากับอีอ้อม
มาสาม
สาม
หึ
ระบ่าวแน่
อ้าวบ่
เออ
เออ
ระบ่าวว่ามาน้องอ้อมสิมาได้
แม่นบ่ โอ้
เฮ้ยสิมา3
ฝาก
มื้อ
น้องอายน่ะบ่ได้มาพี่น้อง
เอา
มาหน่อยมาดี
อ้าว
มากับลูกสาวหลาเพิ่นมีลูกสาว2คนเอื้อยหาอยู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง
บ่มีไผเบิ่งงัว
ซักยามาซักยา
<coughs> มาแล้วก็ใส่สะโลมใส่วิตามินให้มัน
สิมีเวลาได้ไปใส่ มาเมืองงาน
โอ้ตายบาด
ว่ายกำลังมืองานเด้
เอามืองานผัดมือ
เมื่อไรสองมือ
มา28 29 30กับมือ3มื้อ
ตื่นมาใส่บาตรแล้วก็เมื่อ
เออจะบาแล้วแล้วก็มือ
ไปต่อเขาหามือไปต่อว่าหามือ
หามือผัดกินฮอดงัวกินฮอดเฮือนเนี่ยน้องอาย
อะโก
ต่อมาโลดต่อมาถึงโลดหามือเขาก็หายแหละ
น้องอายมัน
ต่อเสียมาโลดบอกมาโลด
ที่พ่อเห็นได้นอนแต่เธอมาแล้วมือ
พอได้มาปวดตัวเองจะได้กระตายไปสักยมสักยา
อ้าว
อายมันลงงานวันที่ 4
<coughs> เฮ้ยตายกูได้ประกันภัยได้
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อีแม่เอาข่าวสิบ่เอาข่าวจังใด
มึงเอาข่าวเบิร์ดบ่ใส่
เอาข่าวจากอีหา
คือบ่เอาเด็กหน่อยสองคนเขานำลูกเรามันสิเป็นหยัง
จักแล้วบ่จัก
แต่ที่อีกเว้ย
ตะกี้อีผู้ก็ย่างแล้ว เอาข่าวแต่อีหาอีแม่เอาข่าวแต่ข้าวใด
แต่มันมาแล้วบอกมาโลดต่อมาหามือเลยโลด
มันเหี่ยนะดำ
เมื่อหา10 บาทนะเพราะได้ซักยาเพราะได้มาปวดตัวเอง
โทรมาเมื่อคืนนี้เฮ้ยเตรียมเงินค่ารถเด้อ28เตรียมขึ้นรถเมื่อ
บ่อันอีอ้ายสิอยู่หายแต่ว่าหลังตัวนั้นน่ะหรือปะไว้ซื่อๆ
ป้าไว้ซื่อๆแล้วน้องอายมันแห่งไปแต่วันที่4มีนา
อ้าว
เป็นละเป็นคือ
อันเอื้อน้องมาเบิ่งให้ก็บ่ได้บ่ย่างมาเบิ่ง
แต่ผ่าเขาหั่นแหละป้าเราก็ไปเห็นงานบ่จักงัวจักหยังเราก็
มาอยู่หามื้อยังไข่ได้
เอออดเอา
เนาะดำอดเอาโทรให้เขา
ได้
เขาก็เบิ่งโทษเอา
ฮอดมื้อซะก่อนสิบอกเรา
เออโทรให้เขามาเบิ่งให้
มันอยู่หามือ
แล้วก็ต่อมาหามื้อเลย
ซักยาต่อมาเลยหามือ
เฮ้ยสารวนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยเอ้ยสิมาแต่ศรีสะเกษ กับผัวเพิ่นตะกี้ว่าสิมากับลูกเว้าบางหั่นบัดนี้ผัวสิมานำบัดนี้
มาบ่ได้คันละบ่าบ่มานำบัตรขาวน่ะน้องอ้อมน้องมาบ่ได้
เอาติดแม่ก็บ่ได้บ่
บ่แล้ว
แม่มันมาใบแต่งงาน
คันบ่คันพาสปอร์ตน่ะมากับแม่สองคนก็บ่เป็นหยัง
แม่มันมาใบแต่งงาน
<coughs> ไปสิกนะจ้อง ไปสิกหมองโม่นะ
สีกแล้วสีกแล้ว
แม่สิกเลยเด้
อ่ะมันปานได้ใช่ไหมคะ
นางโทรมาบอกเมื่อคืนนี่
ว่าแต่มันมาบอกกระป๋อง
โอ้ พอ
ไม่ได้ว่าถึงหรอ
บอกแทนก็สิมาติ มาเรื่องบ่ได้
มาทันงานนี่แหละ
ปี๊บพี่น้องเอ้ย ล่าสุดสิคนกันขึ้นมา <laughs> เบิดโคตรเบิดเสื้ออะไรเยินได้สิบ่มาบ่ ฮะ
เยือนบ่ทัน
เอ อ
ฮะ
เดือนหาพุ่น
เออ
เยือนน่ะบ่ทันบักงัวกะ
ตัวตัว มาตัวนะ
บักงัวกะย่านบ่ทัน
เพื่อที่ใส่มันเละ
น้องต้นกับบ่ทัน
เรื่องแล้วคุณตำหัว
มันพอน้องแท่นกับมันเมียก็สิพาลูกขึ้นมางานหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย งานทำบุญนำ
ไอ้พวกกี่ถ้วยก้อยกระป๋อง
พ่อบ่าวบอยแม่บ่าวบอยพี่น้องวันที่29เดือนมีนา
อาม่าถ้วย
ครับพ่อแท่นน่ะสิมาเฮิงบ่ได้
เขาก็สิมาทันงานน่ะแล้วเขามาดอกเมา
โอ้เฮ้ยขาพักใส่กันเลยดำพักใส่กันเลยเออ กูไปขอเอาหมักม่วงนะ
มันที่ผสมโพดเลย
พอมันไป
ขอนะอีเวอร์อีเวอร์ว่าข้ามักม่วงนะมาให้กินน้ำเด้อก่อยกับปอมเวอร์เบิ่งเด้อเฮ้ยโตสิกินน้ำเตงนะเฮ้ย <laughs> ปาดสูอิหยังปิวไปนะสู
ข่าวว่ามันสิล่ม
ล่มไหมแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันจะหาแต่ข่าวยังตวน มันล่มหนาวเต็มงานประทาดโพนนี่ เขาลงแล้วเครื่องคายนั่นน่ะ
มันก็ออกขักจะชูเล็กนะ
ออกตัวใดเฮ้ย
ออกยัง กูซื้อ63เสือกออก73แม่มึงเอ้ยเลขลาว จังมาอันวิดีโออันจังมาอันแชทหากันกับอันแม่อีบุ้มกับแม่บักเทน
เจ็ดสาม เจ็ดสามนั่นเลยแมงมุม
แมงมุมเหมือนพอบานเลิศถือ
879 ข้างล่าง
กระยาดอก
ข้างบนน่ะ879
บ่ถือกระช่างบ่ถือกระจะเสียดายเลยแมงมุม
เลขออกกัน3979
มาหน่อยมา
เออ
879
97 97
97บ่
เออ
เอาปืนเข้ามา
เอาซอยซอย
คันมันถือเลขแมงมุมนะบ่
เอามีดเอาเคียงหน่อยนะมาซอยพักนะ
เสียดายกระช่าง
ซอยมังถั่วจะน้ำเด้อตวน
มั่ว
ก้อยกระป๋อม
มั่วเชียเป็นข้อ
อันถือเลขมัน
อีนี่บ่ถึกเลยพา
แมงมุมนะ
อีนี่ถึกนะ
โอ้คาระวังบ่ป่วยตาย
อย่าเห็ดตอนใหญ่เด้อ
มันบ่ถึกเลยทางของมึงมันว่ะ
เพราะว่าเลอะถืออีแน่นมา
ถึกแต่ก็ถึกบ่ได้ใช้อ่อนเด้อ
ผู้ใดนอบ้านใดนอ
อย่าเห็ดตอนใหญ่เด้อเอาแล้วอย่าใส่หลายหลาย
อันช่วง
มันลายโพดตวนเอาออก เอาออกหัวมันนะ
ชุ่มอันตะแจงก็จะมาขายเหล็กลาวในเฮ้ย
ตัดเครื่องแบบนี้ตัดเครื่องแบบนี้ แล้วก็เอามาซอยใส่กัน
ก็จะมาขายแต่เลขมีแต่เลขลาวเนาะตะกี้นะ
เดี๋ยวไปเห็ดใหญ่ได้
ก็เจ้าถือเลขแมงมุมนั่นมั่วเสียเบิดข้อ
โย พี่น้องเอ้ย
บ่ถือก็ได้บ่ เลขเต่านะยังบ่ได้ช่วยเด้อ
เต่าก็เลยมาบ่ช่วย
นิ้วขาวเลยพี่น้องสวยเลย
ผู้ลังคนน่ะถือเลขเต่าน่ะช่วยบ่ช่วย ก็จะเอาเงินมาหาก็เอาตรงสินหับเอาเลขเต่านะ
แมงมุมได้สะเอาตรงสินหับเอาบ่ได้บ่
บ่ได้มันช่วยแมงมุม
ใหญ่เป็นนี้
โอ้ เตียงแล้วว่าคันมันถึกแล้วแม่นบ่ช่วยแล้วเตียงว่ะ
ช่วยช่วย
<laughs> จักถึกเท่าใดอีแน่นว่าเขาว่าโลดถือกว่าซั่น นี่ฮักอย่าซอยตอนใหญ่เด้อ ก้อยกระปอมสุบดอกซังพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกัน
ดูน้ำจะมาพูดแล้วชู